สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมกระบะออโต้4ประตู1คันครับนานๆจะมีมาสภาพสวย1ใน100ครับจัดไป Toyota Vigo Champ ครับปี 2012 3.0 ออโต้ดีเซลเทอร์โบนะครับคันนี้รถสมบูรณ์สุดๆนะครับ 329,000 บาทนะครับ ผ่อน 6,900 โดยประมาณจัดส่งทั่วไทยมีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับใครกำลังหากระบะยกสูงออโต้นะครับจัดไปครับสภาพสุดคุ้มแน่นอนนะครับสวยเดิมไม่เคยชนนี่ครับไม่ครับเอาไปเลยครับสำหรับรุ่นนี้นะครับนานๆจะมีมาภายในก็สวยนะครับพวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกกระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้าปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเป็นตัวท็อปค่อนข้างจะหายากนะครับสำหรับรุ่นนี้และได้4ประตูด้วยนะครับใครกำลังหา4ประตูขึ้นลงสะดวกสบายภายในสวยกริบเลยครับดูแลดีดูแลถึง รุ่นนี้อึดถึกทนใช้ง่ายดูแลสบายใครที่ชอบกระบะ4ประตูได้วีโก้ตัวนี้ไปหล่อๆแน่นอนนะครับใครสนใจนะครับเอาไปใช้งานได้เลยครับรถสภาพเดิมมากๆนะครับมาเดิมๆนะครับตัวสูงแท้มาจากโรงงานกับออโต้ 3.0 ดีเซลเทอร์โบนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับมีนบุรีมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับจัดส่งให้ได้ทั่วไทยใครอยากได้หล่อๆนะครับเอาไปลงล้อนิดเดียวเท่านั้นหล่อเลยครับรถสวยสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับจะขับเดิมๆก็หล่อจะขับแบบแต่งสวยๆก็เท่แน่นอนนะครับเนี่ยครับเดิมนะครับไม่เคยชนไม่เคยบรรทุกหนักซะด้วยซ้ำนะครับสำหรับคันนี้มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับรถอยู่มีนบุรีนะครับสมาชิกบ้านไกลนะครับสภาพนี้บอกเลยว่ารอรับที่หน้าบ้านก็ได้นะครับใครจะสดจะผ่อนเตรียมตัวเลยครับเพราะว่าสวยกริปสภาพดีงามราคาน่าจับจองนะครับวีโก้นะครับ 3.0 เครื่อง D4D ดีเซลนะครับรถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับสภาพสวยกริปเลยครับหล่อแน่นอนสภาพนี้ไม่ได้เจอง่ายๆนะครับที่อื่นเปิดราคาแรงกว่านี้แน่นอนผมกล้าพูดเลยบอกเลยครับว่าสุดคุ้มสำหรับคันนี้ดูภายในนะครับเบาะยังเนียนๆอยู่เลยนะครับมาชมมาเช็คทดลองขับก็พร้อมขับกับเอกสารก็ครบพร้อมโอนรับประกันการโอนไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่ใช่รถจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับรถสภาพกิ๊บๆแบบนี้ใครกำลังหานะครับบอกเลยว่านานๆจะมีมานะครับไม่ได้มาบ่อยๆ รีบตัดสินใจนะครับกับราคาและสภาพแบบนี้คุ้มไม่คุ้มสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับเอาไปใช้งานต่อยอด ทำเงินทำงานได้ครับขับลุยน้ำก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้ยกสูงนะครับนี่เลยครับน้ำกำลังจะมานะครับขับหนีน้ำได้พอประมาณนี่เลยครับจัดไปครับจัดไป Toyota Vigo Champ นะครับ 3.0 ออโต้ขับสบายนานๆจะมีมานะครับขอย้ำอีกรอบไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับออโต้แชมป์ไม่มีมาบ่อยๆแน่นอนรีบพิจารณาโทรสอบถามมีบริการจัดส่งทั่วไทยรับประกันได้รถทุกพื้นที่นะครับรับประกันได้รถทุกพื้นที่เอาไปใช้งานนะครับสวยจริงสภาพงามงามมากๆนะครับสีดำดุแบบนี้นะครับลงล้อดำๆหน่อยหรือทำล้อสีดำหล่อแน่นอนดุดันแน่นอนครับคันนี้สวยสมบูรณ์ครบจบกับ